แดกตีน ตีนไม่ต้อง <coughs> แดกตีน กินตีนครับผม ห้ามมีไง ครับผมก็เราจะมาเลือกตีนนะครับผม <laughs>
เท้าค่ะเท้า
ไม่เท่าก็ได้ไม่เท่าก็ได้ทำการเลือกตีนนะครับผม ตีนไก่นะครับผม นี่เนื้อไก่ เนื้อไก่สดๆนะครับ แม่ค้าสวยนะครับผม
อืมแม่ค้าน่ารัก
เออแม่ค้าน่ารัก
อืมพูดเพราะค่ะรับตีนไหมคะ
<laughs>
น่ะเห็นไหม
เท้าไม่ได้เหรอ วันนี้เราก็จะมีทอดน่องไก่ด้วย ไม่เท่ามาเรียกน่องไก่แล้ว
ปีกไก่บน
อ่า
น่องไก่น้อย
อ่า ครับผมเราก็ได้มากินปลาทูนะครับ
ทำการซื้อประตูนะคะ
อ่าซื้อปลาทู
one two three four ปะโค
ปลาทูที่แท้ของจริงมันต้องมีสองตัวนะครับผม อืมถ้าสามตัวแล้วปลาที ปลาทูปลาทรี one two three นะครับผม ปลาทรีมันมีสามตัวปลาทูที่แท้จริงก็จะมีสองตัวนะฮะนี่นะ ก็เป็นร้านประจำครับผมซื้อบ่อย
อ่าร้านประจำ
นานๆที <laughs> ร้านประจำซื้อบ่อยนานๆทีเออ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มาเถอะ
แม่ค้าใจดี
พอไหมวะ น่าจะพอ
นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ปลาทู ปลาทูมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปทำขนมจีนน้ำยากันนะครับผมซึ่งผมไม่ทำ ไม่เถ่าวุมดีเหตุ ผมเป็นคนแดกอย่างเดียวครับผมเจี๊ยะ อ่า
หาโลน่ะ
อ๋อ
หมดบ่
ไอ้เข่งใหญ่เนี่ย
ได้ อ่ะ
อันนี้ห้าโลค่ะตะกร้าห้าโล
เราก็ได้มาเจอวัตถุดิบนะครับผม
จ้ะ
เจอวัตถุดิบ
อันนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมสั่งให้
ไอ้เนี่ย
นี่มันเยอะแล้ว
มีเยอะแล้วใช่ไหม
จ้ะขอบคุณค่ะ
ขนมจีนก็คั้นสดๆที่นี่เลยนะคั้นสดๆที่นี่เลยนะอีกวัตถุดิบหนึ่งสำคัญก็ขนมจีนก็ต้อง
เดินไปข้างหน้าก่อน
มีเส้นนะครับผม ที่นี่ตลาดลาซานนะครับผม ตลาดลาซาน เราก็ได้มาเลือกผักแล้วนะครับถั่ว ถั่ว กระหล่ำก็ยาวทุกหัวได้แล้วบอกกระหล่ำได้กระหล่ำกระหล่ำก็ได้เหมือนกันกระหล่ำ กระจาย เนี่ย นะครับเราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วครับผม มากับน้องยาลิสนะครับผมไป
อันนี้ อันนี้คือน้ำยาขนมจีนเท้าไก่นะคะ
อืม ตักตักตอนมาตัก
เป็นตาแสบว่าเป็นตาแสบว่าพี่น้อง
ตักตอนมาให้เที่ยล่ะ
มาเด้อ
ตักตอนมายั่วๆเลยว้าวโอ้ควนห่วยๆพี่น้องเอ้ย
เพียเพีย
นี่
นี่ผสมผสานกันเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน อาจจะสวยป่ะเนาะ
มาถึงช่วงรีวิวแล้ว แทน โอ้พี่จ้า น่องไก่น่องไก่ น่องไก่ทอดกรอบๆ อืม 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 สุดยอดครับ อืม นี่ ไหนแล้ว
บอกไปกับพ่อเนี่ยแล้วใจยังไง ฉันยังไม่ได้นั่งกับท่านเลย
โอ้ ข้าวมีไง อืม
เดี๋ยวแบ่งขึ้นไปไว้หน่อยนึงนะเจ๊
นี่ สุดยอด นี่
เนียวเนียว ยังไม่ได้เคลียร์เรื่อง มอเตอร์ไซค์ จาก เราติดติดตัวหรือว่าซื้อมา เอาทำไม
คนก็แบบไอ้วินคนที่ชนไม่อยากไปด่าวินต้องรอพวกเรานะเด้อ นัดสามคนคุยกันเอง
เออ มันจะส่งได้ไงวะไอ้มอไซค์
อืม
วินพี่
ไอ้มอ
วินที่ชน เขาบอกเขาปวดหลังแต่เขาไม่มีแผลก็ไป
ทำไมวินไม่ปวด คือตอนนั้นเองอยู่ตรงนี้
นั่งเนี่ย ไหน
ลูกสิ้นลูกสิ้น
ตอนแรกเองอยู่ตรงนี้เออส่งมาทำไมเออแต่แหมน่าจะ
ลูกสิ้นลูกสิ้น
อย่าเพิ่งนะมันยังไม่ร้อน
เรื่องหมูทอด
ซื้ออยากไปเอาไง ข้าวมีไง
หนองไก่หนองไงเดี๋ยววะ
ตีนไม่ต้อง แดกตีน กินตีนกันหมด
ต้องรอแดกตีนมันยังไงล้างต้วนเนี่ย
สุดยอด แดกตีนไม่ต้องเลย
น้ำกินน้ำยาเค็มไหม
เข้ม
แดกตีนไม่ต้องเลย
แม่น้ำยาเค็มปะ
เข้มอยู่
แดกตีนเออ
กินแล้วเค็มปะ เอาเขาเขาเข้มมัน
มันไม่ได้เค็มปี
เออ
ไปดิไปดิไปดิ
เดี๋ยวอะไร
บ๊ายบายครับเนี่ยครับผม ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แบงค์สว่างโซดาเนี่ยด้วยครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับเนี่ยครับผม ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่อง แบงค์สว่างโซดา